นิติบุคคลลูกบ้านแอชตันอโศกขู่ฟ้องบริษัทอนันดา ห้าพัน ล้านบาท พร้อมขอให้ร่วมประชุมหารือภายใน เจ็ด วัน
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต
นายพิสุทธิ์รักวงศ์ตัวแทนนิติบุคคลกล่าวว่าลูกบ้านทุกคนอยากเห็นการแสดงความจริงใจและรับผิดชอบของบริษัทอนันดาทุกคนไม่สบายใจกับการที่บริษัทไปเรียกร้องค่าเสียหายต่อหน่วยงานรัฐเพื่อนำเงินมาชดใช้ให้กับลูกบ้านเพราะลูกบ้านมองว่าซื้อขายกับบริษัทไม่ใช่หน่วยงานรัฐดังนั้นผู้ที่ต้องชดใช้ก็คือบริษัทและการที่บริษัทออกหนังสือชี้แจงว่าลูกบ้านทุกคนทราบถึงปัญหาทางคดีอยู่แล้วนั้นถือเป็นการเล่นแง่ทางคดีซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเพราะลูกบ้านทุกคนไม่ทราบถึงปัญหาทางคดีที่เกิดขึ้น จึงขอให้บริษัทแสดงความจริงใจและเข้าร่วมการประชุมกับตัวแทนนิติบุคคลภายใน เจ็ด วันเพื่อหารือเกี่ยวกับแนวทางและการแก้ไขปัญหามิฉะนั้นจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป โดยเบื้องต้นจะดำเนินคดีกับทางบริษัทอนันดาและบริษัทผู้ถือหุ้นฟ้องคดีแพ่งเรียกร้องค่าเสียหายประมาณ ห้าพัน ล้านบาท
เมื่อวานนะคะก็ทางคุณพิสุทธิ์ในฐานะตัวแทนของลูกบ้านนะคะก็ได้มีการเปิดข้อเสนอกับทางอนันดาซึ่งจริงๆแล้วการเปิดข้อเสนอกับทางอนันดาเนี่ยนะคะไม่ใช่การเปิดข้อเสนอครั้งแรกเป็นการขอข้อเสนอเกี่ยวกับการเยียวยาตั้งแต่เมื่อสองปีที่แล้วหลังจากที่ศาลปกครองกลางมีคำพิพากษาเมื่อวันที่สามสิบกรกฎาคมปีหกสี่ทางลูกบ้านก็เกิดความกังวลใจกันเป็นอันมากว่าแล้วอาคารนี้มันจะอยู่ต่อไปยังไงทางคุณพิสุทธิ์อะค่ะก็ได้ช่วยทางลูกบ้านนะคะร่างข้อเสนอถึงทางอนันดาว่า เอ่อในเมื่อมันมีคำพิพากษาศาลปกครองกลางว่าให้เพิกถอนใบรับแจ้งการก่อสร้างอะค่ะซึ่งลูกบ้านเนี่ยก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงขอให้ทางอนันดาเนี่ยทำข้อตกลงยืนยันว่าถ้าท้ายที่สุดจะต้องมีการรื้อถอนอาคารนะคะทางอนันดาจะชดใช้เยียวยาให้กับลูกบ้านแล้วก็อันนั้นเป็นข้อเสนอประการหนึ่งแล้วก็มีมีหลายประการนะคะประการถัดมาก็จะเป็นเรื่องการขอเปลี่ยนโครงการขอไปอยู่ในโครงการของอื่นๆของอนันดาเพราะว่าเห็นเขาเนี่ยก็พัฒนาไว้หลายโครงการถ้าลูกบ้านท่านไหนแบบต้องถูกรื้อถอนก็อาจจะขอย้ายโครงการหรือว่าท่านที่ไม่อยากจะอยู่กับทางอนันดาต่อไปแล้วก็ขอให้เขาคืนเงินนะคะซึ่ง ตรงนี้มันก็เป็นแค่ประการเพียงเพียงการเซ็นข้อตกลงโดยที่ก็จะร่วมรอผลคำพิพากษาศาลสูงไปด้วยกันโดยที่ทางอนันดาเนี่ยยังไม่ต้องควักเงินอะไรสักบาทให้ลูกบ้านแต่ว่าสร้างความมั่นใจให้กับทางลูกค้าที่ตัดสินใจเลือกแบรนด์นี้ขอแค่ลายเซ็นของผู้มีอำนาจยืนยันสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งลูกบ้าน ก็ส่งหนังสือไปแล้วใช่ไหมคะคุณพีทก็ไม่ได้รับการเซ็นกลับมาจนสองปีเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษายืนเมื่อวานในรายการโหนกระแสของพี่หนุ่มกรรชัยทางคุณพิสุทธิ์ก็ได้มีการเสนอเอาข้อเสนอเดิมขึ้นมาพูดนะคะว่า ตอนนี้เข้าใจอยู่ว่ายังไม่ได้มีคำสั่งให้รื้อถอน มีเพียงการเพิกถอนใบรับแจ้งการก่อสร้าง แต่ว่าถ้าในอนาคตหากทางทางอนันดาเนี่ยไม่สามารถหาทางเข้าออกที่ถูกต้อง เพื่อมายื่นการขออนุญาตใหม่อะไรได้เนี่ยคือ ตอนนี้ลูกบ้านทุกคนอยู่กับความไม่แน่นอน ไม่รู้ว่าจะหาทางออกได้หรือไม่ได้ ขอเหมือนเดิมค่ะ ขอให้เซ็นว่าจะไม่ทิ้งกันจริงๆ ก็คือสิ่งที่เขาตอบกลับมาไม่มีการตอบเรื่องที่ทางลูกบ้านขอ แต่ว่ามีการออก Company Statement โต้แย้งกลับมา
ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ ตั้งคณะทำงานร่วมนะครับ ระหว่าง กรุงเทพมหานคร เจ้าของโครงการ แล้วก็ตัวแทนของลูกบ้านนะครับ ว่าจะหาแนวทางในการแก้ไข นะครับ กับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นผลกระทบที่เกิดขึ้นจากคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดอย่างไรนะครับ แล้วก็ ท่านผู้ว่าเนี่ยท่านตอบรับอะไรอย่างไรนะครับ
ผู้ว่านะคะเมื่อเช้าก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับขั้นตอนของการขออนุญาตก่อสร้างของทางกทมนะคะซึ่งเป็นขั้นตอนทางราชการปกติของกทมว่าเขารับเรื่องอะไรเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามขั้นตอนแต่ตอนที่พูดถึงเราที่เป็นส่วนของลูกบ้านแอชตันนะคะท่านก็ยังให้ความมั่นใจว่าเรายังสามารถอยู่ที่ในตึกนี้ได้เหมือนเดิมเพราะว่าตึกเนี้ยยังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ของการเสี่ยงภัยแล้วก็ทางเข้าออกก็ยังมีการเดินทางเข้าออกเหมือนเดิม นะคะ ทางพีก็ได้ไปยื่นจดหมายขอบขอบพระคุณท่านนะคะแล้วก็เออ เป็นจดหมายที่แบบให้ท่านช่วยกรุณาลูกบ้านแอชตันอโศกอะค่ะ ช่วยดูเรื่องให้หน่อยเพราะว่าเราเนี่ยคือผู้เดือดร้อนตัวจริงนะคะท่านก็รับปากแล้วก็จะจะช่วยดูให้ค่ะเพราะว่าท่านก็เห็นใจลูกบ้านค่ะ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด